สวัสดีครับน้าส้มโอมาอีกแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย ดอกหางนกยูง นี่ครับ อันนี้มันเหี่ยวนะน้าไปที่สวนแล้วมันมีต้นหางนกยูงอยู่ น้าเก็บมานะครับ นี่ แต่ไอสิ่งที่จะสนุกคืออันนี้ ตอนเด็กๆเนี่ยนะอยู่บ้านที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ นี่ ดอกตูมเขา แกะออกมา แกะออกมา ข้างในนี่ เราจะเอามาเล่นกันได้ นี่ข้างในนี่ ดูครับ ดูเดี๋ยวน้าจะเล่นให้ดู โอเค น้าจะเล่นให้ดูนะครับหยุดก่อน อ้าวน้าส้มโอแพ้ไปนะครับน้าส้มโอก็ต้องเอาอันใหม่มา เอาสู้ใหม่ 1 2 3
โอ้
โอเค เอาแพ้ อ้าว คนแพ้ เอาอันใหม่ออกมา มาสู้กันนะส้มโอ อ้าว พร้อม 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 1 2 3
เออ
เอ้ย 1 2 1 2 3 ว้าว